เคลียร์ปัญหาระยะได้ พ่อมาอยู่สิ่งที่ชอบก็คือซ้อมเพลงดาบเพลงทวนวันนี้มาหาแม่ดีกว่า อีนางนั้นก็จะอยู่กับชนบท ต้องทนความลำบากเพราะความรักผัวและลูก
โอ้ย ตกทำไมวะ
แม่
อย่า
แม่
ว่ายังไงมายังไงลูก ดูสิเนี่ย
มาหาแม่เลย
เหงื่อแตกพลั่กเลยไปทำอะไรมา
ซ้อมรำมา
ซ้อมรำ รำอะไร
น้ำขวานไงลุงต่อให้
ไอ้นาย
อะไรอ่ะ
มึงสอนอะไรลูกกูอีกเนี่ย
มึงก็รู้ว่าลูกมึงมาเล้าหรือขนาดไหนเช้าเย็นมาหากูทั้งวี่ทั้งวันให้กูสอนแต่เพลงด่าเพลงทวนวุ้
บอกเลยใช่ไหมว่าอย่าสอน
มึงคิดว่ากูอยากสอนเลยนะ
ไอ้เท่ามันสั่งเอาไว้จำไม่ได้ได้ไงฮะ
กูรู้กูอยากสอนมึงคุยกับลูกมึงสิ
แม่ วันนี้ไอ้เท่าไม่อยู่ใช่ไหมดีเลย แม่ช่วยดูฉันด้วยนะลุง
อะไร
ที่ลุงต่อค้างเอาไว้อะ
รางวัล
รับรางวัลด้วย
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
แต่ผู้อย่างสูง
ขอบคุณนะครับ
ซึ่งยังจิตน้ำใจให้กับทีมงานสอทสิทธิ์ในค่ำคืนนี้
แหม
กับผู้อย่างสูงครับ
คือเสียงหล่อไปไหนเนี่ย ขยันเหลือเกิน
ลุง เอา
อะไร
ลุงนี่เร็ว
เอาอะไรอ่ะ
อย่าลูก
ช่วยสอนหน่อยต่อจากไม้เดิมอ่ะ
ฟังแม่
มึงคุยกับแม่มึงก่อน
มันไม่ได้หรอกลูกไอ้เท่ามันสั่งแม่เอาไว้ห้ามใครฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้กับลูกถ้าไม่เชื่อมันมันฆ่าตายเลยนะลูกนะ
กูเอางี้ดีกว่า
มันไม่อยู
ถ้าหากว่าอยากจะซ้อมจริงๆมันต้องมีลาดเราต้องมีคนคอยดูต้นทางด้วยอีน่ามึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้เลย
่แม่
ต้นไม้มันสูงนะ
เดี๋ยวกูดันมึงขึ้นไปมึงคอยดูลาดเราอยู่ในที่สูงมันมาไกลๆจะได้เห็นก่อน
เออไปเถอะ
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างมาเดินมาไม่ทันไม่เห็นไง
เพื่อลูกเพื่อลูก
ก็ได้กูทำเพื่อลูก
ขึ้นไปเดี๋ยวกูดันให้
ไป
มา
ไปหนึ่งสอง
โอ้ยน่า
มึงไปขี้ก่อนไหมล่ะ
กูไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว
มีบันไลใส่ตดขนตากระพือเลย
หูรูดมึงไม่มีไงเหรอ
มึงมึงจะตดยังไง
กูปวดอ่ะ
ปวดมึงก็ไปถ่ายก่อนที่อยู่จะขึ้นจะมาขี้อะไรหน้าเลย
ก็มึงให้กูปีนเนี่ยฮะ
ขึ้นไปก่อนเร็ว
กูเก่ง
มึงจะเก่งทำไมล่ะ
แม่ระวังด้วยนะลุงดีๆ
เอา หนึ่ง
ให้สัญญาณกูด้วย
สอง
สาม
ไอ้
ไอ้ลุง
ตูดมัน
มึงตีตูดแม่กู
นี่มึงตีดังมากเลยนะ
อะไร มึงนี่
ห่างไหลงาน
หาย
โอ้โห
น่า มึงนี่โอ้โห ต้องอะไรของอะ ไม่จริงนะ
ฝนมันชะแรงแล้วอยู่นู้นไหม
สภาพนะมึงเนาะ
ขึ้นไป
ดีนี่ลุง
หัวโตหัวโต
มา กูรู้นะ
มีลูกคนตุกเต็มเลย
หนึ่ง สองสาม
เจ้า
เออ
โตโตโต รอดี
นี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เป็นไงกูดันดีดันดีไหม
ถึงแล้ว
มึงนี่สุดยอด
เอาเฮ้ย
น่าอะไรมึง
ไอ้เรื่อง อะไรล่ะ
มึงอะไรกันเนี่ย
กระดันขึ้นต้นไม้
มึงนี่คิดมาก
คอยดู
เออ
ถ้าไม่มีใครมาโล่งโล่งโล่งแต่ถ้าเห็นไอ้เท่ามาปุ๊บมึงไม่ต้องพูดอะไรเลย
เออ
มึง แค่นี้พอ
ส่งซิกส่งซิก
ได้
โอเคไหม
โอเค
ส่งดาบมา
โล่ง
จำได้ไหม
โล่งเลยเว้ย
เพลงแรกที่กูเคย
บนสองล่าง
โล่ง
สอนไป
สอง
บนสองล่างสองก็คือท่าไม้ตาย
โล่งเลยเว้ย โล่ง โล่งโล่งกูบอกว่าโล่ง
แต่สิ่งที่สำคัญที่มากกว่านั้น
โล่งไงโล่งเว้ย
เรา
โล่งเลย
จะต้อง
โล่งเลย
ต่อเพลงสองเพลงสองเนี่ยเพลง
โล่งเลย โล่งเลยเว้ยโล่งเลยโล่งเลยมึงโล่งเลยกูบอกว่าโล่งไงโล่งโล่ง
มึง เรียกไอ้โล่งมาหามึงไหม
อ่ะ
มึงยังไม่พูดถี่จังล่ะ
มึงยังไงเนี่ยฮะ
ลูกไม่มีสมาธิเลยเนี่ย
กูหมายถึงว่าค่อยๆพูดมองดูนะแล้วพูดสักทีนึงไม่ใช่อยู่โล่งโล่งโล่งกูเป็นอันสอนแล้วเนี่ย
เข้าใจไหม
อ่ะเหรอ เออโทษที
มึงนี่
แหกปาก
เออ
รู้เรื่องไหมเนี่ย
แหกคอ
เออ
สองอ่ะ
ไหนล่ะใครมา
นะ
ไหนล่ะใครมา
ไอ้เท่าไอ้เท่าเปล่า
กูเจ็บคอ
มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงไปเจ็บคออะไรต่อนี่ควาย
กูตะโกนกูเจ็บคอ
โอ้โหมึงนี่ยังไงของมึงเหรอ
เอ้า
ดีสิแม่
กูผิดตรงไหนวะ
โอ้
ทำให้มันดีๆได้ไหมนะ
เออ
เดี๋ยวก็เจ๊งกันหมดเลยทำดี
ไป
เออซ้อมไปเอา
มึงทำสอนหลานเลย
ๆมา
เร็วๆฝนตกแล้ว
ไหนลองเพลงแรกก่อนสิเพลงแรกจำได้หรือเปล่าลองมา
บนสองล่างสองเลย
เอาเลยลูก
ไป
นี่แหละลูกแม่
เออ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 
เออ
หลบหน่อยหลบหน่อย
สุดยอด
บนสองสองหลบปั๊บปั๊บ
เออ
หลบด้วยหลบด้วยหลบหลบมา
ไปเออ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 
เฮ้ย แล้วงัดเลยทางนี้เลย
นั่นเลยเหรอ
งัดเลยมาใกล้มาใกล้
ลูกแม่ เก่งมากลูก
แล้วมันมีท่าอะไรไหมท่าที่อะไร
หลอกล่อ
ลอยหน้าลอยหน้า
หลอกล่อลอยหน้าลอยตาหลอกล่อคู่ต่อสู้ดูมึงทำตัวอย่าง
เออ มึงสอนหลานมึงสอนหลาน
ยังไม่ต้องงัด
มึง
อ่ะ
ดูไป
สอน เออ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 ลอยหน้าลอยหน้าลอยหน้า หลอกล่อคู่ต่อสู้ลูก
อันนี้ทำให้คู่ต่อสู้ ตกใจใช่ไหม
งงงงงง
งง
เอาเร็ว
ไปลูกไป
ไอ้เหี้ยพันก่อน จะรีบลอยไปไหนนะมา
ไปลูกไป
เออ
เออ ลอยหน้าลอยหน้า
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ลูกแม่
งัดหน่อยงัดหน่อย
ลอยหน้า
ลูกกู
งัดหน่อยงัดหน่อย
ยอด
ลูกกู
ลูกมึง
งัดหน่อยงัดหน่อย
ลอยหน้า
ขอลอยหน้าขอลอยหน้า
ลอยหน้าอีกทีก่อน
ลอยหน้า
มึงลอยนะ
ไปลูก
ไป
ไป
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ลอยหน้า
เออไม่ดีสิลูกกูอ่ะ
ไปลูก
เฮ้ยมาเร็ว
ไปไง
กูสนุกเลย
ได้ไหม ลอยหน้าไง
อย่าทำไมไม่ซ้อมล่ะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมากูดีกว่า
ดูป้าดูป้า
อีป้าเนี่ยเขาลอยหน้าเก่งมากดูครับ
อะไรลูก
ลุง ดู
กูมึงมาดูกูมา
เออ ดูมันสิลูก ทำไมเนี่ยยา
เอาเฮ้ยมาซ้อมดิ พวกมึงนี่ นี่
อะไรกันวะ
เดี๋ยวกูถอนท่าม้วนตัวให้ดูไหมพอจะฟันปั๊บม้วนตัวหนีมันสุดยอดเลยนะ
เออ
ดูดู นี่ปั๊บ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 พอฟันปั๊บ มึงม้วนกลับไปปั๊บ
ป๊า
มึงแทงมันมาข้างหลัง
ดูมันสิลูก
นี่
เป็นอะไรกันหมดวะ
อีน่าเขาขึ้นไปทำเหี้ยอะไรข้างบน
แม่
มึงถามมันสิ
พวกมึงนี่ยังไงเนี่ยฮะ
กูไม่รู้
มาขอให้กูช่วยดูต้นทางแต่ซ้อมเพลงดาบเพลงทวนซ้อมกันนิดเดียวไม่ถึง10 นาทีมึงเลิกกันแล้ว อย่าทำไมไม่ซ้อมต่อล่ะลูก
มึงซ้อมให้หลานเลยมึงซ้อมให้ลูกมึงเลย
โอ้ พวกมึงนี่ขี้เกียจใช่ไหม
เหนื่อย
แหมพวกมึงนี่หวงวิชาไม่เป็นไรลูกอย่ามองแม่แม่เนี่ยก็มีวิชาแม่ก็ฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้กับลูกได้ไอ้ชาลอยหน้าเนี่ยกูก็ได้ไอ้นาย
มึงได้ไหม
ได้เจ้
มึงลอย
เอามองหน้าแม่ดู พอเอาแค่เลาะมาฝากดู อย่าให้ครูได้ดีลอยหน้าดิลูกถ้ามีวิตามี
เหมือนไม่รู้ตัว
ไม่ต้องกีขอเพ โบเอาแค่เลาะมาฝากกูก็ทำได้
สายเยอะๆเลย มึงสายเยอะๆเลยสิ
ให้ครูแค่
มึงสายเบาไปนะกูอะ
แก้มของเธอจะแดงจะเบาเหรอ
แรงๆหน่อยเด็กมันจะได้จำ
และเมื่อสีแค่เดิ
หมุนตัวโชว์หน่อยได้ไหม
ม ลา ลาลาลา
อีเหี้ยช็อตด้วย
แม่งสตันเลย เอ้ย อีน่า ไม่ต้องอายแล้วมึงอ้วกออกมาเลย อ้วกไม่น่าจะทันแล้วหรอมั้ง
มึงขึ้นไปทำ
นี่มึงมาร้องเพลงทำส้นตีนอะไรบนต้นไม้ฮะ
มาเมื่อไหร่
ก็มาเมื่อยีเนี่ย
กูเห็นไม่มีใครบอกเลยสักคนนึงเนาะเรื่องอากาศมันเย็นได้เท่าเนาะมึงดูสิมันหนาวชิบหายแล้วฝนตกไม่หยุดนี่กูก็เบื่อจังเลยเนี่ยกูต้องปีนต้นไม้มาอุดหลังคากูบอกโอ๊ยรู้อะไรนักหนาก็ชิบหาย
แล้วมึงนี่ล่อนตรงนี้มึงไม่แข็งเลยเหรอฮะข้างล่างนะ
อะไรแข็งวะ
ขึ้นมาแบบนี้ เหมือนมาดูต้นทาง แสดงว่าไม่เคยเห็นหัวกูเลยฮะ
โอ้ยน่า
ตกต้นไม้ไปถีชิบหาย มึงเคยรู้ตัวบ้างไหมว่ากูจะ โอ้ยกูตกต้นไม้ ได้ ไปกูด้วย
ตายได้เหี้ย
ไม่ได้
โง่เนี่ยก็ขึ้นไปเองนะแท้แต่ลงก็ต้องรู้
มึงก็รู้ว่ามึงขึ้นต้นไม้มึงไม่ลงมาเองดีๆไอ้เข่า
ไปเหยียบพลาดได้ไง
อีน่า
ปัญญา
มึงขึ้นไปบนต้นไม้ทำไมมึงบอกกู
เออ คือ
มึงขึ้นไปทำไม
คือกู
มึงขึ้นทำไม
ไปดูต้นทางอ่ะ
มันเป็นความคิดของมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
มันเป็นความคิดใคร
ไอ้เท่ามึงฟังกูก่อนนะ
ทำไม
กูเนี่ยจะกล้าขัดคำสั่งมึงเนี่ยไอ้ยานมันก็ยังเด็กไม่มีทางทำอย่างนั้นเนินไอ้เดินเนินมันอยู่ไหน
ลุงไอ้นายเลย
มันคนเดียวเลย
กูเตือนมันแล้ว นี่มันไม่ฟังกูนะ
มันเตือน
เพราะว่ากูเตือนมันแล้วว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของครอบครัวเขาเรามันเป็นคนนอก
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อ่างทอง
อ่างทอง
เออ
ที่นี่ปทุมโอ้โห มาตอแหลไกลเหมือนกันนะ
มึงไม่ต้องพูดเลย นี่ เมียกูบอกเป็นความคิดของมึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงนั่งมึงฟังกูก่อนสิ
ฟัง
มันขึ้นต้นไม้ไปได้ไง เมียกูตัวนิดเดียวมันขึ้นต้นไม้ไปได้ไง
มันก็ปีนสิ
อีนาคมันปีนต้นไม้คนเดียวไม่ได้
อ้าว มึงไม่เรียกคนในหมู่บ้านมาช่วยปีนเหรอ มันขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้
อีนาคมึงมานี่สิ มึงขึ้นต้นไม้ไปได้ไง มึงขึ้นไปได้ไง
มันดันตูดกูอ่ะ
ใช่ใช่มันนันตูดเลยมันทำฟันเหยินใส่ด้วย
อ๋อ
นี่ละคุณนะมึงนะ
มึงดันตูดเมียกู
คือว่ามันแบบว่า มันบอกว่ามันขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลย
นี่มึงเอามือไปแตะที่ภัทรวดีเมียกูอย่างนั้นเหรอ
เรียกตูดแหละไม่ต้องพูดเพราะหรอก ก็คือ ดันขึ้นไปให้
มือไหน
ก็สองมืออะไรเงี้ย ที่มือไม่มีกลิ่นแต่ถ้ามีกลิ่นต้องดมขนตา
ทำไม
เมียมึง ตดผ่านขนตามา
ยังจะบอกเขาอีกเนาะมึง
แต่ว่าไม่มีใครเห็นหรอก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนาฬิกาที่กูซื้อให้มึงไว้ไหน
นาฬิกา
นาฬิกาหายไปไหน
อยู่ในตูดกูไม่ชิบหาย มึงถามอะไรเนี่ย
ใช่
นี่มึงหนีบนาฬิกาเพื่อนกูไปไอ้น่า
กูถามอะไรของมึงอ่ะ
ไปกูลองดูหน่อยสิ
เฮ้ย
ไอ้นี่นี่
จังไรขึ้นทุกวัน ที่ผาย ไม่เป็นหลักเป็นฐาน
มึงว่าใคร
กูเตือนมันแล้วมันไม่ฟังอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดไปชุดนี้เหม็นว่ะอีนัตตี้
ยากหน้าที่ของมึงคืออะไร
ทำกับข้าวให้มึงกิน
มึงก็เข้าไปทำกับข้าว และอย่าเสือกสะเอะออกมาดูต้นทาง ไม่ฉะนั้นกูจะเอาเลือดหัวมึงล้างบ้านไป
ไม่ธรรมดา
แม่ไปก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยวคืนนี้มึงจะนอนลางทางชื่อกู
โอ้โห
นอนล้างคาง ไอ้ที่หวาน
ไอ้เท่า
พูดให้ล้น
นอนในรางและก็คางชื่อกู
โอ้โหรางรถไฟสิเนี่ย
งั้นเดี๋ยวกูไปช่วยอีนาคทำกับข้าว
มึงไม่ต้องเลย หน้าที่ของมึงไงไอ้ยาหน้าที่ของมึงนะวันนี้มึงต้องไปตัดปืนในป่าเอาออกมาคนที่มันหน้าหนาวแล้ว มึงไปด้วย
ไปไหนอะ
ไปเอาอีแตน
ฮะ
ไปเอาอีแตน
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
เช้าก็ไปเอามาสองทีแล้ว
ตายแล้วมึงไปเอาอีแตนไหนเนาะมึงไปนอกใจกูอีกแล้วเหรอเมื่อวานมึงก็ไปเอาอีตายมาโอ๊ยกูจะเอาอีตายใส่
ตายแม่งดิ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ทำไมพูดถึงอีตายทำไมมึงต้องนิ่งด้วยวะ
มันก็ไม่ได้นิ่งหรอก
มึงทำไมไม่เถียงมันล่ะ
คนดีๆอยู่ไม่พูดไปพูดถึงใครที่ว่า
ถ้ามันตอนเก่าอ่ะมึงนอกใจกูเหรออีตุ้มอีแตนน่ะ
ก็พูดไปสิอีตุ้มอีแตนเยอะ
เนี่ย กูเผลอไปแต่กูขอโทษ
ไม่ได้เพ้อเลยอีเหี้ยมึงตั้งใจ มึงรู้ว่ามันมีอะไรเอาชนะกูได้เรื่องนี้ไอ้นี่
อะไรอ่ะกูจะเอาชนะอะไรมึง
พูด เอาไปเถอะเอา
คนวัดเทียนถวายเขาไม่รู้จักหรอกประวัติพี่คืออะไรเขาไม่รู้หรอกว่าเมียเก่าพี่ชื่อตาย
ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้หรอกนะ
ไอเราเหี้ยแล้วเขาไม่พูดบ่อยๆแล้วก็ ไง
คนละแตน อีแตนคือรถอีแตน
เราก็พูดอีแตนสิ
มึงจะเคลียร์กับกูว่ามึงไปเอาอีแตนมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ที่หลังมุกนี้ไม่เล่นแล้วนะ
อะไรนะ
มุกอีแตนเนี่ยไม่เล่นแล้วอีนัตตี้อัม
โอ้ยมันอำไม่ใช่หรอก
อัมมาดิพี่
มึงซ้ำเนี่ยหนักกว่า
ไปเอามาเร็วๆอีแตนนะ
กูไปเอามา ไง
ก็รถอีแตนไงกูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงเนี่ย
เหี้ย ลิเกเลิกเที่ยงคืนมึงดูหน้าเฟซได้เลย
กูไม่ได้ทำอะไรโต
กูเนี่ยไม่ด่าใครตอบกูจะไม่ด่าใครออกจากปากกูกูจะใช้มือกูเนี่ยพิมพ์ด่าคนเท่านั้น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็คำคมด่ากูอีก
เที่ยงคืนครึ่งมึงรอดูหน้าเฟซได้เลย กูไม่แท็กด้วยเดี๋ยวกูจะพิมพ์ด้วยด่าแต่กูพิมพ์เลยไม่แท็กให้เห็นเอง มึงเจอกูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูเข้าไปนี่กูต้องปลอบประโลม คุณจี๊ดกูแล้ว
มันคือการแสดงเขาไม่คิดอะไรหรอก
ก็คนเยอะแยะมึงก็พูดกันพูดถึงมันทำไมล่ะ
อ้าวในการแสดงมึงโอ๊ย โอ้โห มึงก็ให้พี่จี๊ดเปลี่ยนชื่อสิ
เที่ยงคืนครึ่งมึงรอดูหน้าเฟซได้เลย เจอกูแน่ กูจะแท็กลิเกทุกคณะเลยเหี้ย แม่งอยู่วงการลิเกไม่ได้เลย
โอ้ยหายมึงแค้นกู
โอ้ยเรื่องเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้วาวเนี่ยกูจะให้วาวร้องลิเกด่ามึงหน้าไลฟ์สดเลยก่อน แล้วกูโทรหาแบงค์สอนรามเนี่ยให้แบงค์แหล่ด่ามึงเลยก่อน
เร็วๆ
เหี้ยแม่งมีบุญคุณช่วยแล้วเลย
ทำซะฝนหยุดแล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเล่นไม่ออกอะ
เนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีแรงมาแล้วนะ
เล่นไม่ออกอะ
มึงตั้งใจเล่นหน่อยสิ
เฮ้ยพี่เอาดิ
ยังไงอ่ะ
เวลาพี่ออกมาพี่ต้อง
โอ้
ก็พูดแค่เรื่องพี่ต่ายแต่ว่าทำไมพี่ต้องมาคมอะไรด้วย
มึงก็พูด รสสุคนสิกูจะได้ชื่นใจ เฮียไม่พูดอ่ะจี๊ดอะไรเงี้ยพูดไปดิ
ต่อไปมึงไอ้แน็กงานหน้ามึงเป็นอักษรจอนะอย่ามาอักษรต่อ
แม่ง
เออ
เดี๋ยวกูให้นพรัตน์ร้องพม่ามอด่ามึงเฮีย มึงเจอกูแน่ สองกุมารร้องด่ามึงคนเดียวเลยชั่วโมงหนึ่ง
นี่มึงบอกพี่ๆทุก
ไอ้เหี้ย
อีโอ
คณะเลยไง
อีโจ๊กกากลิเก
หายไม่รู้
ไม่มีมุกของตัวเองอีเอาเรื่องจริงมาอำกันมึง
อ้าว ตลกลิเกเขาต้องอำอย่างนี้แหละ
กูไม่เคยอำมึงเรื่องจริงเลยกูว่า
แม่เหี้ยอำกูเป็นนงเป็นหนี้นะหมดใจหมดพุงกูแล้ว
เอาอีสัตว์มึงเป็นจริงหรือเปล่าล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเมียมึงจริงปะล่ะเมียเก่ามึงปะล่ะ
ก็ใช่ไงมึงพูดทำไม
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงพูดกูทำไม
กูพูดอะไรวันนี้กูพูดยัง
เอาวันนี้
วันนี้กูพูดหรือยังเรื่องมึง
ก็งานที่แล้วมึงพูด
เอาเรื่องมางานที่แล้ว
ไอ้เหี้ยงานนี้โอ้โหลิเก
ไม่เป็นไรโมคะไม่ว่ากัน
เออ
กูให้นพรัตน์ร้องพม่ามอญ เจอกูแน่
ไอ้ที่มึงแค้นฝังหุ่นอะไรขนาดนั้น
แค้นกูอะไรขนาดนี้เนี่ย
ไม่เอาอย่า โอเค นายกลับมาแล้วนายกลับมาแล้ว
เดี๋ยวมึงดูกูเล่นกับมึงเดี๋ยวมึงเฮ้ยมึงมีเบอร์เทพบัญชาป่ะวะ
มีเบอร์ลุงมี
มึงเบอร์กูเลยนะ ไอ้เหี้ยกูว่านะฟ้องหัวนะกูโทรบอกฟ้องหมด
มึงเป็นอะไรอ่ะ เนี่ย
ผมโทรบอกกุ้งสุธิราชด้วย มึงไม่ให้เข้าวัดเทียนถวายแล้ว บอกแค่นี้ปทุมนี่มึงขับรถผ่านไม่ได้นะมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่พรุ่งนี้กูจะเอาข่าวมึงลงเวิร์กพอยต์เดี๋ยวก่อน ทัวร์ฟ้องแน่
ไอ้เหี้ยลงเลยกูจะดังด้วย
กูเบอร์หน้ามึงกูเอารูปขึ้นแต่กูเบอร์หน้ามึงกูเอารูปตีกูแปะหน้ามึง ไม่ให้เอาหน้ามึงไปขึ้นทีวีหรอกกูไม่ยอมหรอกกูจะกู
มาไอ้เหี้ยมึงลงจากรถทำไมล่ะ
เอากูลงแล้วมึงต้องขี่ไปไอ้ควาย
โอเคพี่
ไปมึงไม่ทักกูอ่ะ เนี่ย
ถ้ามันมีเหี้ยคงไม่ถูกกัน กูไม่ถูกกับมึงทักมึงทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะไอ้เหี้ยลิเกเขาก็ต้องมาเวทีเขาต้องเต็มที่ถึงไม่ถูกกันไม่ชอบกันมึงก็ต้องเล่นน่ะ
ไม่เกี่ยว มึงเรียกมึงไปสิ
ดี
ผมไม่ถูกกันอ่ะ
เอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง เรื่องคือเรื่องของเราแต่ละคนเนี่ยที่ไม่สามารถออกสู่ประชาชนได้มันมีเยอะ
เออ
แต่ทีนี้มึงก็ต้องเข้าใจพี่นายว่าเรื่อง
ไอ้โน่
ใจนะ
ฟังดีๆฟังดีๆ
จะได้ดีกันไงพี่
นี่มึงล้อเล่นกูอยู่นะเนี่ย
นี่ผมรักพี่ผมจะให้คืนดีกันไง
สักเที่ยงคืนมึงรอดูหน้าเฟซเลย
มึงไอ้หญิง มึงพานเขาไปทั่วเลยอ่ะ มาเร็วๆ
เฮียกูยืนอยู่นี่ไงมันจะไปแล้วเนี่ย
มึงต้องสตาร์ทรถอ่ะ มึงต้องมาสตาร์ทรถ ไม่หาย ไอ้เหี้ยมึงไม่ทักอีกแล้วอะ มึงเล่นลิเกยังไงวะ
ก็คนไม่ถูกกัน คนไม่ถูกกันก็ทักกันเหรอ
ดีกัน
หน้าเวทีอะไม่ถูกกันก็ต้องเล่นการแสดง
ดีกันดีกันดีกันดี
ยังไม่ได้สตาร์ทเอาก่อน
โอ้ยเหี้ยเต็มใจมากหรอก
เดี๋ยว ลง ลง สตาร์ทสั่นอะไรอ่ะ
ทำไมกูทำอะไรดูมันเป็นประชดไปหมดเลยวะ ไม่รู้กูทำอะไรผิดเนี่ย
เนี่ยกูต้องทำท่าอย่างเงี้ยเนี่ยกูทำท่าอย่างเงี้ย
เอาแล้วมึงทำไหมล่ะ
อ่ะกูทำแล้วมึงหนีกูทำไมเนี่ย
นี่เหี้ยกูก็สั่นอ้าวปกติถ้าเล่นเลยสตาร์ทปุ๊บกูต้องสั่นไหมล่ะ
เออ
อ่ะกูก็สั่นแล้วไงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยสั่นเหมือนคนเป็นง่อยอ่ะ ไอ้สัส มึงยังไงของมึงเนี่ยฮะ โอ้โห มา
มีเบอร์โอ๊ต10 ทิศป่ะวะ
มีเดี๋ยวให้หมดเลย
โทรบอกหมด
ทุกคนเลย
มึงนี่ขี้ฟ้อง
ไป
นี่ มึงฝากพี่บีไปบอกนักแกะเลยก็ได้เนี่ย
วัฒนา
พี่มีเบอร์วัฒนานั้นไหม ขอหน่อย
ฝากพี่บี
เบอร์พี่บีแล้วเอาเบอร์วัฒนาให้ผมหน่อย ฝากวัฒนา ร้องเพลง16 ปีแปลงเนื้อด่าไอ้เหี้ยนี่ด้วย มึงเจอแน่
ไป
ไป
เดี๋ยวกูจากหน้ามึงเร็วๆมึงก็เดินมาสิไอ้เหี้ย
เอาดิตบสักทีดิสักทีดิสักทีดิเอาดิ
เขาต้องราชนิเกินก่อน
ใช่
แล้วมึงไม่อยากใช้มิเตอร์กันล่ะ
ไอ้โน่ไม่เกี่ยวกู
ไอ้โน่
พ่อใช้ตัวฉันไม่ช้าให้เข้าไปป่าเราต้องไป อยากมีวิชา เพื่อเราได้ใช้ ไม่อยากจะให้ห่างหาย
ไปเลยเดี๋ยวกูอยู่นี่
ไปไปลงกูไปแล้วไอ้เท่ากูไปแล้ว
เร็วๆ
ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยต้องตามไปด้วยเสียแล้ว สั่งไปตัดไม้ น่าไม่ให้แตกแถววันนี้ไม่แค้วแนงนาย ไม่ให้เชื่อนแช่เรื่องสวิชา ผมจะเข้าป่าตามไป
ไม่เชื่อใจลูกชายเท่าไหร่ว่าจะไม่แอบซ้อมฝีมืออีกจึงตามลูกชายไป